สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปตลาดและหุ้นการบ้าน ประจำวันอังคารที่ 5 ตุลาคมนะครับ กับผมกิตแอดมินและผู้สอนของเพจลุงรงทวยรวยลงทุนครับสำหรับสถานการณ์ตลาดหุ้นบ้านเรานะครับ วันนี้เนี่ย เราจะได้พบอย่างหนึ่งครับว่าตอนนี้เนี่ยเขาทำท่าเหมือนจะ เป็นยังไงฮะเบรกแนวต้านเส้นกดไปได้นะครับ โดยที่วันนี้เนี่ย ปิดทั้งสิ้นนะครับอยู่ที่ 9 นะครับบวก 9.76 จุด หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 0.60% ครับ โดยที่วันนี้เนี่ยก็ดูท่านะครับว่าน่าจะทรงบวกได้นะครับ อยากบวกได้อยู่นะฮะ แต่ดูภาพรวมแล้วครับ ดูภาพรวมแล้วผมน่าจะอ่านตรงนี้นะว่าอันนี้อาจจะเป็นคลื่น 3 ได้นะครับ ขึ้น 3 มาแล้วก็ลง 4 ครับ ลง 4 เดี๋ยวต่อไปนะครับ จะขึ้นไป 5 ได้ต่อนะ ผมอาจจะอ่านแนวโน้มของ Set Index ได้ประมาณนี้นะครับ มีการขึ้น 5 นะครับ มีโอกาสถ้าเบรกตรงนี้เบรกไปจริง นะครับ มีโอกาสเด้งขึ้นไปขึ้น 5 ได้ต่อนะครับ โดยที่การเป็นขึ้น 5 ตรงนี้นะครับ ผมก็ให้จุดเดิมนะครับ อาจจะเป็นบริเวณนะครับ อยู่ที่ประมาณ 1,700 จุดนะครับนะ โซนนี้นะครับ จะเป็นโซนที่น่าจะเป็น target นะครับของตลาดเซ็ตบ้านเราได้นะครับ ถ้าส่วนในตรงนี้นะครับ ผมก็ให้แนวโน้มนะครับว่าถ้าเบรกขึ้นมาได้นะครับ แล้วสามารถเบรกนะ เบรก high เดิมครับนะ ประมาณ 1655 นะครับ ตีกลมๆเนี่ยเอาประมาณ 1655 นะครับ ถ้า 1655 ตรงนี้เบรกขึ้นไปได้ครับ มีแนวโน้มว่าเดี๋ยว target ถัดไปนะครับ มีโอกาส 1,700 ได้ ซึ่ง 1,700 ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะต้องไปดูหน้างานอีกทีนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วพอขึ้นไป target ตรงนี้เนี่ย เจอ bearish divergence หรือเปล่า ถ้าเจอ bearish divergence ในโซนข้างบนเนี่ยครับ ก็อาจจะมีโอกาสน่าเป็นห่วงนะครับ ตรงนี้เป็น 5 แล้วเดี๋ยวจะจบ ลง A ครับนะ ลง A ขึ้น B แล้วเดี๋ยวต่อไปลง C ได้ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ Set Index บ้านเราตอนนี้รอนะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยวัน 2 วันนี้ confirm บวกนะครับได้หรือเปล่ายืนขึ้นเหนือนะครับแนวต้านเส้นกดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ โดยที่ในวันนี้นะครับสรุป การซื้อขายนะครับ ของกลุ่มนักลงทุนนะครับ วันนี้เราก็จะได้พบครับว่า ตัวสถาบันภายในประเทศนะครับ หรือตัวกองทุนบ้านเราเองเนี่ยครับนะวันนี้มีการขายเกิดขึ้นครับ และต่างชาติก็เข้าซื้ออย่างต่อเนื่องเลยนะครับนะ ก็ถ้าดูจากตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 นะครับพระเอกบ้านเราก็คือยังคงเป็นต่างชาติเหมือนเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ลุ้นครับว่าต่างชาติจะเข้ามาซื้อได้ต่อเนื่องหรือเปล่า และที่สำคัญครับ อีกผู้เล่นหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือกองทุนครับ ผมอยากให้ว่าถ้าตลาดต้องการที่จะบวกขึ้นไปได้ถึง 1,700 นะ นอกจากต่างชาติแล้วจะต้องมีนะครับกองทุนบ้านเราช่วยอุ้มไว้อยู่นะครับผมนะ ก็ฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Set Index ต่อไปไปดู MAI กันครับ สำหรับ MAI นะครับก็ ยังอยู่แนวโน้มเดิมนะครับยังเป็น up trend ได้อยู่นะถ้าเท่าที่ผมมองตรงนี้ก็ นะครับเราสามารถ ไอ้นั่นได้อย่างนี้นะครับ เป็น up trend อยู่นะครับ นะฮะ ดูทรงคร่าวๆเนี่ยครับเป็น up trend มาได้โดยตลอดแต่ผมให้แนวโน้มเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมเลยว่า580นะครับจะเป็น target ในรอบนี้ของเขาได้ โดย target ในรอบนี้ถามว่าอ่านเป็นคลื่นอะไรผมอาจจะต้องอ่านใน time frame week นะ สำหรับตัว MAI นะครับ น่าจะอ่านนะครับว่าน่าจะเป็นคลื่น3น่าจะเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและการขึ้นตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้น5นะครับผมให้แนวโน้มว่า5นะครับ target อาจจะอยู่ประมาณ580จุดนะครับสำหรับตลาด MAI ของเรานะครับดัชนีกลุ่มนะครับ หุ้นเล็กนะครับของบ้านเรานะเพราะอะไรที่ผมนับเป็น5นะครับเพราะว่าตรงนี้ครับผมอาจจะนับ1นะครับ2ตรงนี้3ครับ3ขึ้นมาไม่ใช่คลื่นที่สั้นที่สุดนะครับแล้วก็ ถ้าจะลงมา4นี่อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้ครับนะ อาจจะเป็นตรงนี้ก็ได้นะครับ3นะครับตรงนี้4แล้วเดี๋ยวเนี่ยต่อไปขึ้นไป5ครับการที่เกิด3กับ5ตรงนี้ได้นะครับที่ผมให้ไว้เพราะว่านะครับ เพราะว่าอย่างหนึ่งเลยผมมองว่า นี่ภาพประมาณนี้เพราะว่าการเกิด3กับเกิด5ครับเกิดราคาเกิด higher high ครับทำจุดสูงสุดใหม่แต่ ตัว indicator ที่บอกโมเมนตัมครับกลับฟ้องลงเนาะเพราะฉะนั้นการขึ้นไปตรงนี้คือการขึ้นที่โมเมนตัมไม่แข็งแรงครับมีโอกาสว่าจะ ทำการขึ้นไป test แถว580แล้วอาจจะนะครับอาจจะย่อลงมาได้นะครับก็ระวังไว้ก่อนนะครับสำหรับ MAI นะฮะก็สำหรับ SET กับ SET นะครับกับ MAI เนี่ยผมก็ยังให้แนวโน้มเดิมนะครับก็ขึ้นไปทำเป้าข้างบนก่อน แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลงมาได้ต่อนะครับนะสำหรับสถานการณ์ตลาดบ้านเราผมขออัปเดตนะครับไว้ประมาณนี้ไว้ก่อน สำหรับนะฮะสำหรับตลาดไอตัวหุ้นการบ้าน หุ้นการบ้านของวันนี้ของเรานะครับในสูตรสแกน EMA 10 20 นะครับ Golden Cross หรือตัดขึ้นพร้อมกับมีวอลลุ่มเข้า 2 ล้านหุ้นขึ้นไปตัวแรกของเรานะครับเป็น CEN ครับเซน เรามาดูกันเลยครับ หุ้น Capital Engineering นะครับเราจะไปดูใน Time Frame Week กันก่อนครับสำหรับ Time Frame Week อย่างหนึ่งที่ผมพบนะ นะครับ ผมขอตีแนวต้านตรงนี้ก่อน นะครับยังอยู่ในกรอบ Channel Downtrend นะครับ ถ้าเอาให้ชัวร์จริงๆผมมองว่ารอเล่นเบรกนะครับชุดนี้ นะครับก็จะสวยได้นะฮะแต่ภาพในระยะสั้นเนี่ยมันยังไปไม่ถึงไหนนะครับเราลองมาดู ตรงนี้กันก่อนว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ถ้าผมนับตรงนี้นะ ผมขอนับนะครับว่า1ครับ3ครับ4ครับ5นะฮะ3ไม่ใช่คลื่นที่สั้นที่สุดนะครับแล้วก็เจอ5แล้วเรียบร้อยเนาะเพราะฉะนั้นครับไอตัว CEN ครับการที่ทำรอบนี้ขึ้นมาได้ผมมองว่าใน Time Frame Week น่าจะเกิด bearish divergence ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับผมเนี่ย ผมบอกว่าน่าจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับถ้าจะขึ้นมาได้อาจจะขึ้นมาเพื่อจบรอบนะครับนะ1 2นะครับ1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ลง A เพื่อขึ้น B นะครับขึ้น B ตรงนี้ retest ขึ้นมาอย่างนะครับ retest ขึ้นมาแล้วนะครับตามมุมมองของผมนะครับ A B นะครับเดี๋ยวต่อไปลง C ต่อเพราะฉะนั้น CEN นะครับตัวหุ้นเซนผมให้แนวโน้มนะครับว่า ในภาพระยะยาวนะครับเสี่ยงที่จะจบรอบได้แล้วนะครับ CEN ผมขอให้การบ้านไว้ประมาณนี้นะครับว่าสำหรับหุ้นตัวนี้จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเราไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะต่อไปเป็น FSMART ครับ For Smart ครับ ไปดู Time Frame Week กันก่อนครับ สำหรับ Time Frame Week นะครับ สำหรับ Time Frame Week เท่าที่ผมอ่านนะฮะ ผมขอนับตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะฮะ ลงไปขึ้น2ครับขึ้นไปขึ้น3น่าจะบริเวณนี้ครับ4ครับไม่ overlap 1ฮะแล้วเดี๋ยวต่อไปมีสิทธิ์ขึ้นไป5ได้ต่อนะครับโดยที่5ตรงนี้ผมขอคิดนะครับว่า conservative ไว้ก่อนฮะว่าอาจจะขึ้นมาเป็น5 fail ได้นะครับโดยที่เป้าในการทำกำไรของเราน่าจะอยู่บริเวณประมาณเท่าไหร่เอ่ย12นะครับประมาณ 12.6 นะครับ 12.6 บาทนะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าภาพระยะนี้เป็น up trend ได้หรือยังนะครับ ผมขอตี เป้าราคาไว้ก่อนนะครับบริเวณนี้ โอเค นะครับดูจากเทรนของ EMA Tunnel ก็ยังอยู่ใน sideway ในกรอบกว้างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมยังให้แนวโน้มนะว่าเราอาจจะได้เจอการ เป็นกรอบ sideway ของเขาได้ดังนี้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้า For Smart นะครับต้องการจะเล่นจริงๆผมแนะนำนะว่าถ้าใครอยากเล่นนะครับรอนะครับราคาพักตัวหล่นมาโซนแนวรับนะครับบริเวณ10 บาทถ้ารับตรงนี้นะครับ ก็จะสวยเหมือนกัน นะครับจะสวยเหมือนกันสำหรับการรับตรงนี้แถว10 บาทครับเพื่อรอลุ้น test ครับในการเบรก 12.1 บาทไปได้ และขั้นถัดไปนะครับ เพื่อขึ้นนะครับเป็นขึ้น 5 แต่ผมให้แนวโน้มตรงนี้ว่าน่าจะเป็น 5 fail นะครับนะ conservative ไว้ก่อนน่าจะเป็น 5 fail ได้ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะขึ้นไปแถวบริเวณประมาณ 12.6 นะครับได้อยู่ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่ทำ5 fail ครับ เราอาจจะได้เจอนะครับ จุด take profit แถวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวดูนะครับอ่ะประมาณนี้ครับสำหรับ FSMART นะครับ ถ้าสมมติว่าต้องการจะเล่นจริงๆนะครับ ผมให้แนวโน้มว่าเล่นนะครับแถวแนวรับได้ครับ รับซื้อแถวแนวรับนะครับ แผนแรกคือรับซื้อแถวแนวรับ หรืออย่างที่ 2 ครับ รับซื้อก็ต่อเมื่อเบรกแนวต้านไปได้นะครับ ประมาณ 12 บาทนะครับ ตีวงกลมไปเลยก็ได้นะครับ 12 บาท เพื่อขึ้นไป test จุดแรกนะครับ 12.6 แล้วขั้นถัดไปนะครับที่อาจจะ confirm นะครับ 3 4 แล้วไป 5 นะครับ อาจจะอยู่โซนบริเวณ area 14.3 ถึง 17 บาทได้อยู่นะครับสำหรับ FSMART ผมให้แนวโน้มประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้น FSMART ผมให้หุ้นตัวนี้นะครับอยู่ที่เกณฑ์นะครับนะ CEN นี่ผมให้แค่ผมขอไม่ให้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าดูเสียงจะจบรอบได้แล้ว FSMART ผมให้ 2 ดาวก่อนนะครับนะ ผมให้ 2 ดาวก่อน ต่อไปเป็นหุ้น HEMP ครับ Health Empire นะครับ เราไปดู Time Frame Week กันก่อน สำหรับ Time Frame Week นะครับ ก็มีการ shoot ขึ้นจุดพุไปแล้วเรียบร้อยนะครับ หรือถ้าใครมองเป็น Cup Handle นี่ก็ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Cup อยู่ตรงนี้ฮะนี่ครับ Cup and Handle นะครับ ตรงนี้ปุ๊บเบรกมาได้นะครับ สุดท้ายก็ไปจริง แต่ในภาพ Week นะครับ เรามาลองดูกันก่อนว่าภาพ Week เกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะสำหรับภาพ Week นะครับ Time Frame Week ผมให้แนวโน้มนะฮะว่าการขึ้นมาตรงนี้ค่อนข้างที่จะเป็นคลื่น 3 ได้อยู่นะครับคลื่น 3 ผมดูจาก RSI ที่สูงนะครับ และ Indicator AO นะครับที่สูงขึ้นมาเหมือนกัน และย่อลงมา 4 ครับ 4 ไม่ overlap 1 นะครับ แล้วก็ขึ้นมา 5 ได้ต่อเนาะซึ่งการขึ้น 5 ตรงนี้นะครับ เกิด bearish divergence นะครับนะเพราะว่าไอตัว indicator นะครับนะ momentum ต่ำลง momentum ต่ำลงนะครับ ขัดแย้งกับราคานะครับที่ทำ high สูงขึ้นนะครับผม เพราะฉะนั้น HEMP มีโอกาสครับว่ารอบการเด้งตรงนี้เป็นรอบการเด้งนะครับ เพื่อจบรอบได้อยู่นะครับผมนะ ในการจบรอบน่าจะแถวบริเวณตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้น HEMP นะครับสำหรับผมแล้วถือว่ายังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าอยากจะน่าสนใจจริงๆ ต้องรอครับ break all time high เดิมไปให้ได้นะฮะ เอาปลายไส้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เอาชัวร์ๆคือ 0.82 นะครับ ขอเบรกไปได้นะฮะ โดยที่การเบรกรอบนี้ต้อง break แล้ว retest นะครับ ควรที่จะ retest กลับมาแนวรับตรงนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปต่อได้นะฮะ เพราะฉะนั้นต้นทุนที่น่าเข้าซื้อนะครับเป็นอยู่ที่ 0.82 นะครับผมสำหรับมุมมองของผมแต่ไม่ได้ชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการแชร์แผนนะครับและแชร์การวิเคราะห์เฉยๆนะครับสำหรับ HEMP นะครับ HEMP ผมให้อยู่ที่นะครับ นะฮะตรงนี้ไม่ให้ดาวตัวนี้2ดาวนะครับและตัวนี้ก็ไม่ให้ดาวเหมือนกันครับเพราะว่าการขึ้นมาตรงนี้มีโอกาสจบรอบได้อยู่นะครับตัวต่อไปเป็นเกียรติครับ KI นะครับ KIAT นะครับผมเกียรติธนาครับ เกียรติธนาเราไปดู Time Frame Week กันก่อนครับเพื่ออ่าน ภาพนะครับ Elliott Wave สำหรับภาพของ Elliott Wave น่าจะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับเพราะว่านี่มีการอะไรครับจุดพลุตอนปี 2010 เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ลง correction ลงมาครับย่อตัวลงมาแรงแล้วก็กลับไปจุดพลุเพื่อจบรอบตรงนี้ได้ต่อเพราะฉะนั้น สำหรับหุ้นตัวนี้นะครับถ้าดูภาพกว้างๆนะฮะ ผมให้ไว้นะว่า จะเป็นยังไงเอ่ยเดี๋ยวลองดูนะครับปึ๊บนะฮะ แผนง่ายๆแผนเดียวนะครับคือถ้าอยากจะเล่นตัวนี้จริงๆเกียรตินะครับ รอเล่นครับชุดเบรกนะฮะเบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้นะครับโดยที่เบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้น่าจะอยู่แถวบริเวณราคาประมาณ ตีกลมๆได้น่าจะสักเอา 0.8 ไปเลยครับนะเอา 0.8 ไปเลยนะครับถ้าเบรกตรงนี้ไปได้ควรที่จะเบรกแล้ว retest ย่อลงมานะครับแล้วถ้าย่อลงมาไม่หลุดกลับลงไปนะครับถือว่าสวยนะครับราคาก็มีโอกาสกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเกียรติตรงนี้นะครับผม แนะนำนะครับว่าถ้าอยากเล่นรอเล่นเบรกอย่างเดียวนะครับผมนะ รอเล่นเบรกอย่างเดียวนะครับจะชัดกว่าแล้วการขึ้นมาตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นอะไรครับ1 2 3 4 5แล้วได้นะครับอาจจะจบ impulse wave ตรงนี้แล้วเรียบร้อยก็เป็นไปได้ นะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ประมาทกันนะครับ สำหรับหุ้นตัวนี้นะฮะถ้าสมมุติใครสนใจ นะครับผม นะครับจากเท่าที่ดูน่าจะเกิด impulse wave จบแล้วนะครับนะฮะตีคร่าวๆ2นะครับ3ตรงนี้ครับ4ครับ3ไม่ใช่คลื่นที่สั้นที่สุดหรือเปล่านะฮะลองดู3ตรงนี้ดูสั้นๆนะครับนะ นะครับอาจจะอ่านเป็น leading diagonal ได้อยู่นะครับ ก็ลองดูกันไปครับแต่รู้สึกว่าการลงมาจบนี้ตรงนี้ผมมองว่า3กับ5ทำ higher high นะครับแต่ราคาเกิด bearish divergence กันต่อเนื่องแล้วเนาะเพราะฉะนั้นมีโอกาสครับถ้าอยากจะ retest อาจจะ retest ในโซนบริเวณนี้ครับ เพราะฉะนั้น หุ้นตัวนี้นะครับเหลืออย่างเดียวครับ ว่าขึ้นมาตรงนี้เนี่ยจะเบรกไปได้หรือเปล่านะ ผมให้แนวโน้มว่าถ้าดูจากภาพตรงนี้เนี่ยมีโอกาสที่ว่านะครับอาจจะขึ้นไปตรงนี้ได้ต่อแล้วเดี๋ยวกลับตัวลงไปได้อยู่เหมือนกันนะ หรืออาจจะเป็นแนวต้านเส้นกดตรงนี้นะครับที่ขึ้นไปแล้วเดี๋ยวย้อยตัวกลับลงมานะครับ ถ้าแผนนะครับเบรกขึ้นไปก็ค่อยน่าสนใจอยู่นะครับ โดยที่อาจจะมีแนวโน้มการขึ้น 5 อาจจะอยู่บริเวณนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ผมอาจจะเป็น extend ยืดขึ้นไปได้นะครับ นะฮะอยู่บริเวณ 0.86 จุดนะครับ หรือคิด เดี๋ยวอีกต้นทุนหนึ่งนะครับ take profit ที่ 1.03 จุดนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ ผมให้แนวโน้มประมาณนี้นะ อาจจะเป็น leading diagonal ก็ได้นะครับผมอ่ะสำหรับหุ้นเกียรตินะครับ ให้ประมาณนี้ไว้ก่อนโดยที่ขอไม่ให้ดาวนะครับ วันนี้ตัวที่ให้ดาวมีแค่ FSMART นะครับ 2 ตัวนะครับ เป็น 2 ดาว เออ ไม่ใช่ 2 ตัวนะ ต่อไปเป็น MDX นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับ MDX นะครับ เท่าที่มองนี่ ถ้าถามว่าตรงนี้เป็น impulse wave ใหม่ได้หรือเปล่า ผมมองว่าได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าการลงมารอบนี้ค่อนข้างเอาจบรอบอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น ผมขอ assume ว่าน่าจะเป็น impulse wave ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตีครับ 1 2 ครับนะ2ย่อไม่ต่ำกว่าจุดเริ่มต้นของคลื่น1นะครับ แล้ว 3 ขึ้นไปนะครับ เป็นโซนที่ AO ค่อนข้างยาวที่สุดนะครับ หรือ RSI ค่อนข้างยาวที่สุด ลงมาเป็น 4 ครับ แล้วก็ขึ้นไป 5 ได้ต่อ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ก็เช่นกับตัวที่เราแล้วมาเลยนะครับ MDX เนี่ย คือขึ้นมาตรงนี้นะครับ ภาพ time frame ใหญ่ time frame week นะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะจบรอบก็ได้แล้วนะครับนะ ราคาทำ higher high นะครับ แต่ขัดแย้งครับกับ RSI ที่เกิด bearish divergence นะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นนะครับหลาย ๆ ตัวที่ สแกนติดมาในวันนี้นะครับ อาจจะส่งนะครับส่งสัญญาณให้กับตลาดเราได้อยู่นะสำหรับผมเนี่ยน่าจะส่งสัญญาณกับตลาดให้เราได้อยู่ว่า การขึ้นรอบนี้มีโอกาสเป็นการขึ้นเพื่อจบรอบก็ได้นะครับผมนะอ่ะ เพราะฉะนั้นหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้าดูคร่าวๆนี่ นะครับ มีโอกาสครับ ถ้าจะเด้งเด้งไปตรงไหนนะ ก็จะเด้งไปตรงโซนนะครับ แถวบริเวณราคานะฮะ แถวบริเวณราคา 7.45 นะครับ ถึง 7.70 นะครับ มีโอกาสตรงนี้นะ 5 แล้วเดี๋ยวต่อไปนะครับ ลง A เนี่ย น่าจะลง A เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขึ้น B แล้วต่อไปลง C ต่อนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นสั้นเล่นได้อยู่นะครับ เกือบทุกตัวเลย เล่นสั้นเล่นได้อยู่แต่ Risk ต่อ Reward จะไม่คุ้มมากๆนะครับ ผมแนะนำนะว่าถ้าเรารู้แล้วภาพใหญ่ว่ามันจะจบรอบเนี่ย อย่าพยายามเล่นนะครับ มันค่อนข้างเสี่ยงนะครับ อ่ะ MDX ประมาณนี้ไว้ก่อนครับ ไม่ให้ดาวนะครับผม ต่อไปเป็น Mint ครับ Minor Group นะฮะ ลองมาดูกันครับว่าหุ้นตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ จะน่าเล่นหรือเปล่านะครับ Minor สำหรับ Miner ครับ อย่างที่ผมมองเนาะ ถ้าเราดูจากกรอบตรงนี้ได้นะครับ ผมให้นะครับว่าเราน่าจะนะครับ บางทีเราอาจจะ รอนะครับเบรกแนวต้านเส้นกดตรงนี้ไปได้นะครับ และ retest กลับลงมานะ ถ้าเบรกตรงนี้ไปได้รอ retest นะครับผม ถ้า retest ตรงนี้แล้วไม่หลุดกลับไปต่อนะครับ บริเวณ 33 บาทนะฮะ ก็เป็นจุด cut loss ของเราได้นะครับ ถ้าหลุดลงไปนะ เพราะฉะนั้น cut เล่น cut สั้นๆนะครับ เล่นณจุดเบรกนะครับผม เบรกและ retest นะครับ โดยภาพใหญ่นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาดู time frame week ว่ามีโอกาสนะครับว่า ราคามันจะขึ้นไปได้ประมาณไหนและอยู่ในสถานะ wave อะไรนะครับ เท่าที่มองตอนนี้นะครับ น่าจะเจอ อันนี้น่าจะเป็น leading diagonal นะครับปึ๊บปึ๊บตรงนี้นะฮะ หนึ่ง นะครับ น่าจะเจอ leading diagonal ได้อยู่นะครับโซนตรงนี้ เพราะว่า 4 นะครับ ย่อลงมา overlap 1 นะครับ ผมเลยให้ไว้ว่าตรงนี้ leading diagonal แล้วก็นับนะครับ ว่าภาพใหญ่ตรงนี้เป็น 1 ลง 2 นะครับนะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้น 3 ตรงนี้ครับ แล้วลงมา 4 ครับ ต่อไปเนี่ยตัวนี้นะครับ มองง่ายๆนะฮะว่าผมให้แนวโน้มว่ามีสิทธิ์นะครับ ขึ้นไป 5 ได้ต่อเนาะครับนะ มีสิทธิ์ขึ้นไป 5 ได้ต่อ โดยที่ 5 บริเวณนี้ครับ ผมขอให้ว่า 5 น่าจะ extend ไปได้นะครับ เอาเป็น นะครับ บริเวณราคาประมาณนะครับ ประมาณ 37.5 บาทนะครับ ถึง 44.25 นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเล่นได้นะครับ แต่ต้องเล่นในแผนที่ผมว่าไว้นะครับ ว่ามันคือการเล่นชุดเบรกตรงนี้นะครับ 33.5 บาทนะ 33.5 บาท ถ้าเบรกขึ้นไปได้ retest ย่อลงมารับซื้อนะครับ มีโอกาส take profit นะครับ แถว 37.5 บาทได้อยู่นะครับผม โดยที่จุด cut loss ของเรานะครับ คืออาจจะเผื่อไว้ประมาณ 2-3% นะครับ ถ้าหลุด 33.50 บาทไปได้นะครับผมอ่ะแนวโน้มนะครับไอตัวหุ้นการบ้านในวันนี้นะครับ ผมขอให้ FSMART อยู่ที่ 2 ดาวนะครับ แล้ว Minor Group เป็น 2 ดาวเหมือนกันนะครับผมอ่ะลองดูนะครับประมาณนี้สำหรับหุ้นที่เหลือนะครับ ผมขอไม่ให้ดาวเพราะว่าจากการอ่าน wave นะครับพื้นฐานของผมเนี่ยมีโอกาสนะครับว่าเป็นการขึ้นเพื่อจบรอบไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอัปเดตการบ้านนะครับหุ้นการบ้านประจำวันอังคาร ที่ 5 ตุลาคมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ